สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับพักพงศ์ อีพิจารณ์สวัสดีคุณจุราทองสมบัตินะครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกำลังทำอยู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แชร์ตรงไหนเนาะแป๊บหนึ่งนะครับ เจอแล้วโอเค เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีคอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีจุฬาทองสมบัติ แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยววิจารณ์มวยนะครับรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งรอเพื่อนเข้ามาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ไมค์สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไมค์สวัสดีครับ มวยรองนะครับมวยรองนี่เพชรภูผาครับมวยรองเพชรภูผา มวยรองเพชรภูผานะครับ แล้วก็แดนพิฆาตนะครับ คุณไมค์นะครับเพชรภูผาก็แดนพิฆาตครับมวยรอง เพชรภูผาแดนพิฆาตมวยรองนะครับ ข่าวสารวงการมวยนะครับตอนนี้ก็ มวยวันที่16วันจันทร์นี้ไม่มีนะครับ ก็ไปงานเผาศพให้นักกล้วยนะครับนักกล้วยจัด บรรณกิจศพนะครับ วันที่16วันจันทร์นะครับ ก็มวยหยุดนะครับก็ไปร่วมงานนะครับส่งพี่กล้วย ขึ้นสวรรค์นะครับผม สวัสดีจุฬาภกพงศ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เข้ามา อยากรู้ว่า YouTube นี่มีผลไหมมีคนเข้ามาไหมครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ วันนี้เป็นวันศุกร์13ฝันหวานนะครับก็มีมวยนะครับมวยรองนะครับแดนพิฆาตนะครับมวยรองแดนพิฆาต แดนพิฆาตแล้วก็เพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดงนะครับเป็นมวยรองของวันนี้นะครับหน้ารองนะครับหน้ารอง <coughs> สุรศักดิ์ก็ลองได้นะครับต้นๆนะครับ โอเคนะครับเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ก็11ท่านแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีสมาชิก หรือว่า FC กอบหทัยราษฎร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่13นะครับ2566ปีกระต่ายหรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้มีมวยด้วยกันทั้งหมด2รอบ2ช่องนะครับก็จัดโดยเสี่ยโบ๊ทนะครับเป็นศึกของเพชรยินดีนะครับจัดชื่อศึกว่าศึกมวยมันวันศุกร์ ก็ถือว่าเป็นมวยที่ ได้เสียนะครับจัดแล้วได้เล่นสูสีได้เสียนะครับวันนี้ มวยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2รอบ2ช่องนะครับ เดี๋ยวดูเลทแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเลทเบื้องต้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ คู่ที่1เลทเปิดที่เสมอนำสุข ตอนนี้ล่าสุดน่าจะเสมอเหลือต่อรองนะครับ <coughs> คู่ที่2นี่รุ่งเรืองเล็ก 11-8 คู่ที่3 9กลัด 5-4 คู่ที่4นี่จะเป็นมังกรเหล็ก 11-8 คู่ที่5ต่อรอง คู่ที่6ศักดิ์ประกรณ์ 11-8 นะครับแล้วก็คู่ที่7นี่เพชรน้องฟาร์มต่อรองแล้วก็คู่เอกรอบสุดท้ายก็คือรุ่งวิทยา19นะครับ สวัสดี หน้ารองเพชรบึงกาฬครับคุณตั้มตั้มถูกต้องครับ มวยรายการศึกเพชรยินดีศึกมวยวันศุกร์วันนี้นะครับลองได้ตั้งแต่คู่ที่1คู่ตั้งแต่คู่แรกเลยครับ คู่แรกหลักหินกับนำสุขเนี่ยนำสุขต่อก็ต้องลองหลักหินต่อก็ต้องลองครับ พลิกไปพลิกมาตลอดนะครับ รายการนี้นะครับไม่เคยผิดหวังนะครับ แม้กระทั่งมวยไม่รู้จักมวยโนเนมเนี่ยก็ยังได้เสียนะครับ ใครยังไม่มีตัวช่วยนะครับมวยหูนะครับวันนี้200 บาทนะครับเดี๋ยวผมพาก4คู่แรกครับ เริ่มวิจารณ์นะครับตอนนี้เข้ามาแล้วก็ประมาณ10 กว่าคนแล้วนะครับกดถูกใจด้วยนะครับกดถูกใจกดติดตามนะครับ ถ้ามีเยอะเนี่ยผมก็จะวิจารณ์ทุกวันนะครับ ถ้ามีน้อยก็จะไม่ค่อยได้วิจารณ์นะครับ วันนี้นะครับคู่แรกนะครับก็จะเป็นหลักหินศิษย์จ่าอุ้มนะครับพบกับนำสุขสจ.โต้งปาจินหรือว่านำสุขบุรณามวยไทยคู่นี้ชกพิกัด113ต่อ114ก็ฝ่ายหลักหินเนี่ยมาลดจุด4นำสุขนี่ก็มาลด1ปอนด์ครับ115ลด1ปอนด์ คู่นี้ดูรูปร่างนะครับดูรูปร่าง แล้วเนี่ยพอๆกันนะ พอๆกัน เนื้อตัวดูพอๆกันนะครับหลักหินเนี่ยอายุ19นะครับเป็นรุ่นพี่นำสุขใน18ปล่อยๆนี่น้ำเงินนะครับนำสุขจะเยอะกว่า แล้วก็ ส่วนสูง นำสุขสูงกว่านะ165กระดูกการผ่านมวยหลักหินดีกว่าความเป็นมวยหลักหินดีกว่านะครับ คือรูปร่างไม่ต่างกันมากความเป็นมวยอยู่ที่หลักหินนะครับ ก็นำสุขก็ประเภทแข็งแกร่งแข็งแรงคู่นี้เนี่ยหลักหินน่าจะเป็นต่อนะครับเพราะหลักหินเนี่ยทีมงานเขาต่อไว้1ปอนด์ดูแล้วเนี่ยจากฟอร์มมวยนะครับแพ้อลัมอลังการชนะเพชรกาก้า การผ่านมวยนะครับดีกว่าความเป็นมวยดีกว่าคู่นี้ขึ้นมาต้นๆนะครับเข้าหลักหินครับแล้วก็ขยับขยายซื้อขายไป ถ้าไปปลายนี้ก็ดูที่ว่ามวยเดินมวยถอยนะครับถ้านำสุขเดินนะครับหลักหินถอยก็ไม่ดีนะครับเพราะเวทีเนี้ยบุรณามวยไทยเนี่ยเสือไม่ค่อยเสียเปรียบครับ คู่นี้เนี่ยเวลาเล่นขึ้นมาเนี่ยผมว่าน่าจะเสมอหลักหินนะผมดูความเป็นมวยการผ่านมวยดีกว่า เตะขาเจาะยางล็อกรัดตีเหนียวแน่นนะครับส่วนนำสุขนี่ก็ประเภทบู๊ดุดันความเป็นมวยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าใส่ว่าค่ายบุรณามวยไทยเนี่ยความเชื่อถือดีนะครับแล้วค่ายเขาในการที่ซ้อมเนี่ยทุกคนก็เข้าใจว่าแข็งแรงทุกคน ดังนั้นเนี่ยคู่ขี้สูสีนะครับ ผมออกไปที่ ถ้าออกแพ้ชนะเนี่ยผมออกนำสุขนะครับแต่ว่า เล่นนะผมเข้าหลักหินก่อนนะครับคู่นี้ออกที่นำสุขจะชนะนะครับ คู่ที่สองรุ่งเรืองเล็กสอก้องเกียรติหรือว่าบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ เจอกับเพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดงนักชกจากแม่ฮ่องสอนนะครับซ้อมสิทธิ์เจ๊แดง ฟอร์มหลังของรุ่งเรืองเล็กชนะช้างศึกส่วนเพชรภูผานี่แพ้ตลอดแพ้พวกดิโอนาโดยอดมงคลนะครับ แพ้เพราะว่าไปเจอแต่ตัวใหญ่ๆวันนี้มาต่อย118ผมดูว่าน่าจะมาน้ำหนักตัวเองแล้ว รุ่งเรืองเล็กเนี่ย เป็นมวยวนเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีส่วนเพชรภูผาประเภทเตะขาเจาะยางนะครับ คู่นี้น้ำหนักปล่อยๆเพชรภูผาเยอะกว่าคู่นี้ผมอยากให้ลองนะครับ ลองไปที่เพชรภูผาครับ ต้นๆได้ลุ้นนะครับเพราะวุธแรงนะครับแล้วก็ประเภทบู๊สู้ดีนะครับ บู๊ดุดัน5ยกที่เขาแพ้หลังๆเนี่ยผมดูแล้วเขาไปต่อยน้ำหนัก120ล่าสุดเนี่ยไปแพ้ลือชัยนะครับมวยกระเทยตัวเบ้อเร่อเลยเจออย่างยักษ์อ่ะวันนี้ผมดูแล้วเจอรุ่งเรืองเล็กเนี่ยตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ผมดูแล้วเพชรภูผาวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้นะครับ ชอบไปที่เพชรภูผามวยรองนะครับใครชอบลองดูหน้ารองนะครับเพชรภูผา118น้ำหนักปล่อยๆนี่59นะครับส่วนรุ่งเรืองเล็ก57ได้เปรียบ2โลไฟสุดท้ายที่แพ้เพชรลือชัยเนี่ยเพชรลือชัยใหญ่มากวันนี้เจอตัวไม่ใหญ่นะครับผมว่าเพชรภูผาน่าจะเอาอยู่ จากที่ผมดูฟอร์มเพชรภูผาเนี่ยผมดูสู้ดีนะครับ อาวุธหลากหลายเตะหนักต่อยแรงนะครับชอบเพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดงนะครับคู่ที่2คู่ที่3นะครับก้าวกระหลัดสอเทียนโพเจอกับสุรศักดิ์ มินคอนสตีลคูดำยิมนะครับก้าวกระหลัดซ้อมอยู่สอเทียนโพนะครับจากใต้ส่วนสุรศักดิ์นี่ก็มวยใต้นะจังหวัดตรังนะซ้อมอยู่คูดำยิมสุขุมวิท คู่นี้ก้าวกระหลัดเป็นมวยฟอร์มสดเข่าในเหนียวหนึบพื้นเพไม่ชอบหมัดแต่ที่ผ่านมานี่เจอมวยหมัดเจ้าพญาเจอผ่านๆมานี่ก็รอดมาได้ตลอดแล้วก็ตอนนี้ถือว่าเข้าฟอร์ม top จากคู่เอกรอบหลังขึ้นมาคู่รองรอบแรกถือว่าพัฒนาขึ้นนะครับมีรองออสนะครับดูแลอยู่นะครับส่วนสุรศักดิ์เนี่ยเป็นมวยเก๋าเกมอายุ25รุ่นพี่อ่ะอันนั้น16เป็นมวยประเภทเตะขาต่อยหมัดแต่บางวันเนี่ย ถ้าไม่ออกก็คือไม่ออกเลยนะครับถ้าออกก็ได้ลุ้นตลอดคู่นี้เล่น9กะรัตก็มีเสียวแต่ว่าเสียวแล้วได้เงินนะครับ น้ำหนักปล่อยๆ9กะรัต65ส่วนสุรศักดิ์62ไฟหลัง9กะรัตต่อย130ส่วนสุรศักดิ์ต่อย126 126.5 ก็คือเวทพิกัด9กะรัตได้เปรียบวงในปอดไปปลายก็อยู่ที่9กะรัตต้นๆสุรศักดิ์มีเสียวหน่อยแต่ถ้าวันไหนสุรศักดิ์เป็นมวยที่ไม่ชอบเข่า9กะรัตไม่ชอบหมัดคู่นี้ก็ได้คนละอย่าง9กะรัต54ผมดูก็ยังไม่น่าต่อ2ยกแล้วดูแล้วถ้าไม่หล่นไม่นับไม่น็อกก็ต้องรีบเข้านะครับผมบอกที่9กะรัตนะครับจะชนะสุรศักดิ์ได้ไปปลายดูทั้ง2ยกถ้าไม่มีอาการหน้าต่อก็ต้องต่อเพราะว่าได้เวทแล้วเป็นมวยเข่าฟอร์มสด ส่วนสุรศักดิ์ก็ถือว่าสดแต่ว่า ต้นๆนะครับถ้าไม่นับไม่น็อกก็ลำบากนิดนึงนะครับก็ออกไปที่9กะรัตนะครับ ส่วนคู่ที่1ชอบนำสุขไปปลายนะครับต้นๆเล่นหลักหินก่อนคู่ที่2ชอบมวยรองเพชรภูผาคู่ที่3ชอบ9กะรัต2ยกไปแล้วนะครับ แล้วก็มาคู่ที่4นะครับเป็นมวยรอบแรกของช่องทูเป็นคู่เอก มังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับพบกับเพชรบึงการโรงเรียนกีฬาโคราชชกพิกัด112ปอนด์มีแชมป์112ปอนด์นะครับของช่อง True4U นะครับ อายุไล่เลี่ยกันนะครับมังกรเหล็กนี่16นะครับส่วนเพชรบึงการนี่น่าจะ19นะครับก็รุ่นพี่ มังกรเหล็กนี่ถ้าไม่กลัวเนี่ยสู้ได้แน่เพราะว่าแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็หน้าเสือดีตัวเงินดีเสียงเชียร์บรรยากาศที่มุม ได้ดีมากครับคู่นี้มังกรเหล็กแต่ว่าขึ้นมาเนี่ย ต่อ 5-3 ต่อ 3-2 ดูยังไม่น่าต่อนะครับ เราถ้าเป็นต่อเราต้องลองเพชรบึงการแล้วพอราคาเพชรบึงการมาแล้วก็ขายเลยนะครับอันนี้ก็คือถ้าเล่นซื้อขายนะครับต้องเล่นไปตามสูตรคือเข้าเพชรบึงการขึ้นมาไปลอง 3-2 ให้ลองไปพอจังหวะฝีมือเนี่ยมังกรเหล็กกว่าจะจับได้เนี่ยก็ต้องรับเข้ารับแข่งรับเข่ารับแข่งไปเรื่อยนะครับ ก็สุดท้ายก็คือปลายๆมังกรเหล็กก็จะแซงชนะคู่นี้เอาที่มังกรเหล็กนะครับจะชนะได้ไปปลายนะครับส่วนการเล่นการพนันก็คือต้องไปเล่นที่บึงการก่อนเพชรบึงการแล้วก็ออกตัวนะครับ แล้วรอบแรกนี่ชอบไปที่มังกรเหล็กปลายๆนะครับแล้วก็ชอบมวยรองนะครับเพชรภูผานะครับ ส่วนรอบหลังนี่เป็นมวยใหม่นะครับไม่เคยเห็นนะบางตัวก็เคยบางตัวก็ไม่เคยซูเปอร์บอลเกียรติชันชัยเจอกับเพชรการสิทธิ์เจ๊แดงคู่นี้เป็นมวยเหนือด้วยกันนะแม่ฮ่องสอนกับกำแพงเพชรซูเปอร์บอลเนี่ยเคยต่อยนำเจริญมาทั้งคู่แพ้กันมาทั้งคู่กระดูกพอๆกันฟอร์มหลังซูเปอร์บอลเข้ากรุงเทพมาแล้วส่วนเพชรประการเพิ่งเข้า ซูเปอร์บอลไฟที่แล้วแพ้มังกรหยกแบบขาดลอยสู้ไม่ได้เหมือนไม่เป็นมวยเป็นมวยเข่า ครั้งที่แล้วเนี่ยน้องเขามาต่อย103ถือว่าเขาปล่อยมาต่อยปกติเขาชกอยู่100 ปอนด์นะครับ100 ปอนด์101วันนี้มาต่อยน้ำหนักตัวเองนะผมดูว่าก็น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าเคยเห็นแล้วเคยมาเคลื่อนไหวไปแล้วนะครับจะชนะเพชรประการสิทธิ์เจ๊แดงนะครับ ส่วนคู่ที่6ศักดิ์ประกรณ์กุ๊กหนองไซนะครับ เดิมทีจะชกกับโยธาริศถอนทางคนจัดก็ไปเอามวยจากสระแก้วมาคือเมืองปักเล็กกอกังสดานศักดิ์ประกรณ์ก็นอกได้ในดีครบเครื่องนะครับเป็นมวยในรายการน้ำหนักปล่อยๆ61 กิโลกรัม ส่วนเมืองปักเล็กเนี่ย น้ำหนักปล่อยๆแค่56นะครับแต่ว่าสูง175เดี๋ยวแป๊บนึงครับน้ำหนักปล่อยๆทำไมมันห่างกันเยอะนะครับแป๊บนึงนะครับ น้ำหนักปล่อยๆของศักดิ์ประกรณ์นะครับ ก็ส่งมาศักดิ์ประกรณ์ปล่อยๆ61เมืองปักเล็กปล่อยๆ56โอ้โหต่างกัน 4-5 โลนะครับ แล้วก็ศักดิ์ประกรณ์เนี่ยชนะโยธาริศถือว่าโชว์ฟอร์มไว้ใช้ได้นะครับส่วนเมืองปักเล็กเนี่ยต่อยอยู่แถวสระแก้วก็น็อกตลอดอ่ะ3ไฟเนี่ยเตะขาน็อกแทงเข่าน็อกแต่ว่าต่อยแบบไม่ช่างแล้วก็ต่อยกับภูธรชื่อเสียงมวยไม่รู้จักคู่นี้ก็ศักดิ์ประกรณ์11-8ผมดูไม่แพงหน้าต่อนะครับหน้าต่อศักดิ์ประกรณ์กุ๊กหนองไทรหรือว่าพราวุธนะครับ ซ้อมอยู่เกียรติวิวัฒน์นะครับนักชกจากสุราษฎร์ส่วนเมืองปักเล็กนี่มวยจังหวัดสระแก้วซ้อมอยู่กอกังสดานสระแก้วคู่นี้นะครับก็ศักดิ์ประกรณ์เคยเข้ากรุงแล้วนะครับก็ชอบที่ศักดิ์ประกรณ์นะครับกุ๊กหนองไทรคู่นี้ดูหน้าต่อนะผมดูหน้าต่อเพราะว่าฟอร์มหลังเมืองปักเล็กใน3ไฟน็อกตลอดก็จริงแต่ว่าเจอแต่มวยที่ว่าไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับต่างจังหวัดนะครับต่อยที่บ้านอ่ะบ้านของเมืองปักเล็กนะครับสระแก้วนะครับ ส่วนคู่ที่7คู่รองนะครับก็ ยกมาจากคู่เมื่อวานนี้เพื่อเมื่อวานนี้แดนพิฆาตเนี่ยไปต่อยมาวันไม่ครบอ่ะ เพชรน้องฟาร์มมันไปต่อยมา23เรื่อยเอ๊ะ เมื่อวานต่อยไม่ครบวันไม่ครบนะครับก็เลยต้องเลื่อนมาต่อยวันนี้เพราะนับวันแล้วไม่ครบ วันนี้มาเจอกันใหม่นะครับ ก็ต่างคนต่างชั่งมาแล้วนะครับน้ำหนักเมื่อวานนี้น้องเพชรน้องฟาร์มลด 3.6 ลดเยอะ น้ำหนักปล่อยๆ57ส่วนแดนพิฆาตเนี่ยปล่อยๆ54นะครับต่างกัน3โลแต่รูปร่างเนี่ยแดนพิฆาตจะสูงกว่า เพชรน้องฟาร์มนี่แพ้เพชรห้วยพึ่งนะครับแล้วก็ชนะชลัน แล้วก็มาแพ้ชลันก็คือต่างอยู่กับเพชรห้วยพึ่งอ่ะ3ครั้งผัดแพ้ผัดชนะส่วนแดนพิฆาตเนี่ยหายไปนานอุ่นเครื่องอยู่ประมาณ10กว่าครั้งที่101ก็ชนะน็อกซะเป็นส่วนใหญ่แพ้ไฟเดียวนะครับก็ถือว่าสดเป็นมวยกาฬสินธุ์นะมาอยู่กับพวก1ล้านเล็กหรือเปล่าไม่รู้อยู่จิตเมืองนนท์นะครับก็ถือว่ามีการฟิตซ้อมที่ค่ายใหญ่เพชรน้องฟาร์มก็ซ้อมอยู่จากติ๊กอุบลคู่นี้ก็คู่ขี้นะใครต่อรองครับก็ดูเล่นนะครับส่วนตัวผมต้นๆนะครับเข้าที่แดนพิฆาตนะครับสูงยาวใหญ่นะผมว่าดักเสียบดักแทงจากฟอร์มน็อกบ่อยๆเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะครับ เป็นแชมป์ของชมรมมวยอีสานภาคอีสานรุ่น40.5 กิโลด้วย ผมออกมวยรองนะครับแดนพิฆาตกบางบัวทองนะครับ แล้วก็มาคู่เอกของรายการรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองหรือว่าป้อมเพชรลูกประดู่ชัย มวยบุรีรัมย์ซ้อมอยู่กับเจ๊จิ้วนะผู้หญิงทำมวยนะครับ แล้วก็เจอกับจอมยุทธจิ๋วสิจอมยุทธมวยโคราชซ้อมอยู่สิจอมยุทธฟอร์มหลังของรุ่งวิทยาก็ไปเจอพวกเดชฤทธิ์โฟวิวเจอมวยมีระดับส่วนจอมยุทธจิ๋วนี่ก็เจอพวกสามพยานะครับเพชรตีสีคุณเล็กก็ถือว่าการผ่านมวยรุ่งวิทยาดีกว่า แต่ต่อยพิกัด114 114โอ้โหวันนี้ดูรุ่งวิทยาดีกว่านะครับเป็นมวยซ้ายต่อยแม่นเข้าก่อนลุ้นก่อนส่วนจอมยุทธเนี่ยเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับการผ่านมวยเป็นรองออกไปที่รุ่งวิทยาครับรอบนี้มวยชอบนะครับชอบไปที่ศักดิ์ปกรณ์กับรุ่งวิทยานะครับส่วนรอบแรกนี่ชอบไปที่ มวยรองเพชรภูผานะครับแล้วก็มวยต่อมังกรเหล็กแต่มังกรเหล็กเนี่ยผมยังไม่เล่นผมรอ2ยกแล้วก็เข้านะครับ สวัสดีครับไม่สวัสดีโอเคนะครับมีทักทายแค่นี้นะครับ ผมก็หัดทำ YouTube นะครับถ้าใครอยากจะช่วยก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับก็จะมีการวิจารณ์นะครับ มวยชอบวันนี้ชอบมากๆก็คือมังกรเหล็กนะครับ แล้วก็เพชรภูผานะมวยรองนะผมเน้นมวยรองนะครับ แล้วก็มวยรองอีกคู่หนึ่งนะครับ แดนพิฆาตก็ลองได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูและกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนดูย้อนหลังก็ขอบคุณด้วยนะครับใครยังไม่มีมวยหูตัวช่วยก็โทรมาได้นะครับเบอร์กลาง 0930160213 ครับขอบคุณครับ